บทอ่านที่ห้า ฟิลิปปินส์แบน อัญประกาศเปิด ไข่มุก อัญประกาศปิด ในเครื่องดื่มจากประเทศไต้หวัน ฟิลิปปินส์เดลี่อินไควเรอร์รายงานว่า สำนักงานอาหารและยาของฟิลิปปินส์ หรือ เอฟ ดี เอ สั่งแบนสินค้าอาหาร สิบห้า ชนิดจากไต้หวัน รวมถึงไข่มุก ซึ่งเป็นที่นิยมด้วย สินค้าดังกล่าวตรวจพบว่ามีกรดมาลิก ซึ่งจะสะสมในร่างกายและมีอันตรายต่อไต โดยหน่วยงานที่ตรวจพบคือหน่วยงานที่ดูแลสินค้าแปรรูปเกษตรและปศุสัตว์ของสิงคโปร์ ส่งผลให้ฟิลิปปินส์แบนสินค้าดังกล่าวตามสินค้าทั้ง สิบห้า ชนิด นอกจากนี้ยังมีแป้งมันสำปะหลังยี่ห้อฮง จุลภาค เส้นก๋วยเตี๋ยวยี่ห้อซันชิ จุลภาค บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยี่ห้อรองข้าว มังสวิรัติ และประเภทซุปข้น ทางการฟิลิปปินส์จะจับตาควบคุมอาหารที่นำเข้ามาจากไต้หวัน พร้อมทั้งแนะนำให้ผู้บริโภคใช้สินค้าที่ทาง เอฟ ดี เอ รับรองเท่านั้น ด้านรัฐบาลไต้หวันได้สั่งระงับการจำหน่ายและผลิตสินค้าที่มีสารปนเปื้อนแล้ว